ตอบคำถามด้านบนนะคะที่ถามว่าอาการวัยทองจะเป็นตลอดไปหรือไม่คะหรือมีโอกาสหายได้ไหมนะคะคำตอบก็คือ ได้ทั้งสองอย่างค่ะหายได้และหายไม่ได้ค่ะขึ้นอยู่กับว่าต้นเหตุของการวัยทองนั้นของเราเกิดจากอะไรนะคะถ้าอาการวัยทองของเรานั้นเกิดจากเรื่องของฮอร์โมนที่มีปัญหาแล้วคุณไม่มีการแก้ไขอาการจะอยู่ตลอดไปเลยเพราะอาการของคุณฮอร์โมนถ้าต่ำแล้วเรามีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับประจำเดือนเริ่มขาดอ้วนง่ายนะคะหรือปัญหาเรื่องกระดูกพรุนเรื่องของอารมณ์นอนอารมณ์ไม่ดีเหวี่ยงสมาธิสั้นความจำเสื่อมบางคนมีตลอดไปก็สามารถเป็นไปได้นะคะเพราะเนื่องจากถ้าเกิดฮอร์โมนเราต่ำแล้วไม่ถูกแก้ไขอาการก็ยังคงหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องเพราะคนส่วนใหญ่ค่ะจะเข้าใจว่าพอเราหมดประจำเดือนไปแล้ว หรือช่วงเราต่อหมดประจำเดือนอาการจะหายไปเองอย่างที่หมอเจอเลยค่ะเคสล่าสุดอายุประมาณ60แล้วค่ะแต่มีอาการนอนไม่หลับมา10กว่าปีซึ่งประจำเดือนหมดไปแล้ว10ปีนะคะแต่ปัจจุบันก็ยังนอนไม่หลับมาอีก10ปี และคิดดูดิคะว่ามันทรมานขนาดไหนที่เขานอนไม่หลับมาตลอด10ปีเพราะเนื่องจากฮอร์โมนของเขาต่ำมานานตั้งแต่อายุ48หมดประจำเดือนตั้งแต่48 49 50อีก2ปีก็ยังนอนไม่หลับจนปัจจุบัน60ก็ยังนอนไม่หลับเลยค่ะเพราะสุดท้ายแล้วต้นเหตุของเขาไม่ถูกแก้คือเขาไม่เคยตรวจฮอร์โมนพอตรวจฮอร์โมนเสร็จก็เลยทราบว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเขาต่ำฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเขาต่ำ growth hormone ก็ทำงานได้ไม่ดีฮอร์โมนอารมณ์ดีก็น้อยฮอร์โมนความเครียดก็สูงสุดท้ายเราไปแก้ต้นเหตุก็คือเราตรวจเลือดทุกชนิดเลยเพื่อให้รู้ว่าฮอร์โมนเขาอยู่ตรงไหน แล้วก็ตรวจวิตามินในร่างกายค่อนข้างต่ำค่ะสุดท้ายไปแก้ที่ต้นเหตุอาการฮอร์โมนที่แปรปรวนนอนไม่หลับก็หายไปได้ค่ะนี่คือคำตอบว่าถ้าเราไปแก้ที่ต้นเหตุค่ะสุดท้ายอาการจะเป็นเพียงแค่1เดือน2เดือน3เดือนก็หายได้แต่ถ้าสุดท้ายเราไม่แก้ต้นเหตุอาการจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยบางคนนอนไม่หลับก็จะนอนไม่หลับตลอดสุดท้ายก็พึ่งยานอนหลับกินแล้วก็ตับไตพังอีกสุดท้ายกินยานอนหลับอีกนะคะเพราะหลายเคสจะเข้าใจผิดเลยค่ะว่าอาการวัยทองจะเกิดขึ้นเฉพาะช่วงก่อนหมดประจำเดือนแล้วหมดประจำเดือนไปแล้วเราก็หายไปเองแต่คนส่วนใหญ่ที่หมอเจอค่ะคนไข้มากกว่า 50% เนี่ยไม่หายไปเองยังนอนไม่หลับเหมือนเดิมแต่ที่มากกว่านั้นบางคนไม่ใช่แค่นอนไม่หลับเพราะนอนไม่หลับมันจะไปต่อสู่ความเสี่ยงอัลไซเมอร์หรือสโตรกตามมาได้นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากๆไม่ต้องรอถึงอายุ 80-90 เลยค่ะเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเป็น early stage dementia หรือ early stage ของอัลไซเมอร์ก็คือคนที่เป็นภาวะความจำเสื่อมที่เกิดขึ้นในอายุน้อยเท่านั้นเองนะคะส่วนอีกกลุ่มนึงที่บอกว่าน่ากลัวเหมือนกันก็คือกินน้อยแต่ก็ยังอ้วนเพราะเนื่องจากอาการวัยทองเนี่ยอีกอันนึงที่เจอได้บ่อยสำหรับผู้หญิงคือฉันกินน้อยฉันก็ยังอ้วนได้ฉันไม่กินฉันก็ยังอ้วนแต่ฉันกินเยอะไปกินบุฟเฟ่อะไรเมื่อไหร่โอ้ไม่ต้องพูดถึงน้ำหนักตัวดีดขึ้นไปไกลมากเลยค่ะงั้นสำคัญมากๆเลยค่ะว่าถ้าเกิดเราไม่แก้ที่ต้นเหตุฮอร์โมนยังต่ำอยู่คุณกินน้อยคุณก็ยังอ้วนเพราะฉะนั้นสำคัญว่าเราต้องแก้ไขที่ต้นทางคือฮอร์โมนนั่นเองนะคะหมอก็อยากจะบอกว่า เมื่อเราเข้าสู่วัยทองแล้วอาการวัยทองนั้นก็คือ1ประจำเดือนหมดไปแล้วอย่างน้อย12เดือนคำหมดก็คือไม่มีสักแม้แต่1หยดถ้ามี1หยดปุ๊บเริ่มต้นนับ1ใหม่นะคะแสดงว่าคุณอาจจะกำลังเข้าสู่วัยทองอาจจะเดือนมาน้อยหรือมามากก็แปลว่าเริ่มส่งสัญญาณแต่ถ้ามาไม่มีแม้แต่หยดเดียวตลอด12เดือนแปลว่าคุณเข้าวัยทองเรียบร้อยแล้ว ส่วนข้อ2คืออาการที่เริ่มส่งสัญญาณเตือนนอกจากประจำเดือนคือเรื่องของอาการนอนไม่หลับบางคนคือหัวถึงหมอนใช้เวลาเมื่อก่อน10นาทีแต่นี้กลายเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงก็ยังไม่หลับหรือบางคนหูไวหลับไปแล้วตื่นง่ายเสียงก็แก๊กก็ตื่นแล้วอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนหรือบางคนรู้สึกตื่นมาแล้วไม่สดชื่นไม่ fresh ก็เป็นอีกกลุ่มอาการหนึ่งเช่นเดียวกันหรือ3บางคนอย่างที่บอกกินน้อยแต่อ้วน กินน้อยก็ยังอ้วน ไม่กินก็ยังอ้วน นี่คือสัญญาณบอกว่าเตาเผาของเราพังไปแล้ว อันนี้เป็นสัญญาณชัดเจนมากค่ะว่าฮอร์โมนของคุณกำลังหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แก้ต้นทาง นอนไม่หลับฮอร์โมนพังก็ยังเกิดกับเราอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายก็จะอ้วนกลายเป็นโรคอ้วน ความดันเบาหวานไขมัน stroke ยาเบาหวานความดันไขมันกินตลอดเวลา สุดท้ายก็ต้องเพิ่มยาไปเรื่อยเพราะเราไม่การแก้ต้นเหตุไงคะ เนาะทีนี้ถ้าเราจะแก้ต้นเหตุให้อาการวัยทองเราลดน้อยลงทำไงได้บ้างหนึ่งเลยค่ะที่สำคัญที่สุดอย่างที่หมอพูดไปหลายๆคลิปไปย้อนดูได้นะคะ คือต้องลดแป้งลดน้ำตาล เพราะฮอร์โมนเราเนี่ยไม่ชอบแป้งไม่ชอบน้ำตาล แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นไงคะชอบน้ำตาลชอบแป้ง บอกฉันไม่กินขนมแต่ฉันไปกินผลไม้หวานฉันชอบกินส้ม สับปะรดแตงโมแอปเปิลแดง น้ำหวานชานม กาแฟชาเขียวใดๆ กินแล้วสดชื่นสบายใจค่ะคุณหมอแต่ลืมไปนะคะว่าน้ำตาลเหล่านี้แป้งเหล่านี้จะกลายเป็นทำร้ายฮอร์โมนของเรา และเมื่อฮอร์โมนของเราไม่ขึ้นสุดท้ายคุณก็นอนไม่หลับมากกว่าเดิมคุณก็อ้วนมากกว่าเดิม คุณก็ผิวแห้งผิวพังสุดท้าย stroke อัลไซเมอร์ความจำเสื่อมก็จะมาหาเราอย่างแน่นอนนะคะนี่คือความที่น่ากลัวมากๆและถ้าเราเติมน้ำตาลเยอะสิ่งที่รอเราอยู่สำหรับผู้หญิงวัยทอง นั่นก็คือ เนื้อร้ายนั่นเอง อย่างเช่นผู้หญิงเราจะได้ยินเสมอว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้คนอายุน้อย40 50 60เป็นมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งมดลูกรังไข่เพราะมันชอบน้ำตาล และถ้าผู้หญิงชอบน้ำตาลแล้วหมดประจำเดือนด้วยนะคะมันจะจู่โจมเราเร็วมาก สุดท้ายท่องมาเลยค่ะว่าน้ำตาลคือยาพิษ น้ำตาลคือทำให้ร่างกายแก่ น้ำตาลคือทำให้ร่างกายเสื่อมเข้าสู่วัยทองวัย น้ำตาลคือตัวก่อมะเร็ง แต่อย่างที่หมอบอกคือไม่ใช่ว่าโอ้ยฟังหมอแชมป์พูดแล้วแบบเครียดมากเลยกินอะไรก็ไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อย่างนั้นเราเข้าใจหลักการก่อน ถ้า7วันเนี่ยหมอก็มีวัน cheat day หมอก็ทาน1วัน เช่นในวันหยุดวันทำงาน7วันหมอหยุด1วันคือวันจันทร์หมอก็ทานวันนั้นเป็นวันหยุดได้แต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยเรามีข้ออ้างมากมายว่าวันนี้ฉันทำงานเครียดฉันขอกินไอศครีมหน่อยฉันกินชานมไข่มุกฉันขอกินเค้กฉันขอกินเบเกอรี่ทุกอย่างคือขนมหวานมาตลอดเวลาอันนี้ไม่ได้เลยแสดงว่าร่างกายก็ได้รับสารพิษได้การเติมน้ำตาลเข้าไปร่างกายอักเสบฮอร์โมนก็ตกคุณก็จะเป็นวัยทองตลอดทั้งชีวิตไปเลยสุดท้ายความสุขมันหายไปจะดีกว่าไหมคะว่าถ้าเรารู้ที่ต้นเหตุแก้ต้นเหตุสุขภาพเราก็แข็งแรงกันได้แต่ถ้าไม่แก้ต้นเหตุแล้วก็อยู่กับโรคมันไปตลอดชีวิตนั่นแหละค่ะคือความทุกข์ทรมานเพราะในวัยผู้หญิง50บวกค่ะ40บวก60บวกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราอยากสุขภาพดีไม่ป่วยไม่แก่ก่อนวัยจะได้อยู่คนที่เรารักนานๆว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือลูกของเราเองนะคะถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอได้ทำวิดีโอให้ความรู้นี้อีกกลับไปค่ะและฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์ความรู้นี้ให้กับเพื่อนหลายคนที่ยังไม่รู้จักว่าวัยทองก่อนวัยหรือวัยทองจะมีอาการมากน้อยแค่ไหนและจะหายไปได้ยังไง ก็บ๊ายบายนะคะถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาที่โปรไฟล์ของหมอได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ